เข้าใหม่สำหรับคันนี้นะคะ กระบะใช้งาน 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะ ใส่แคลิบอยมาให้แล้วเรียบร้อยกับ Toyota revo 2.4 ตัว E p r u n n e r คันนี้รถปี 2020 นะคะ เป็นรถหน่วยงาน 549,000 บาท ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 9,300 นะคะ ไมล์ 150,000 กิโลเมตรนะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมนะคะ เข้าศูนย์ตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกเลย ใครกำลังมองหานะคะ รถกระบะไว้ใช้งานเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวตักพาดูโครงสร้างภายนอกภายในนะคะ บอดี้รอบคัน บอกเลยว่าคันนี้สวยสภาพดี ห้ามพลาดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คัน การันตีโครงสร้างตัวถังเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะสำหรับวันนี้ตักพาพี่ๆมาพบกับรถกระบะใช้งานน่าใช้รถหน่วยงานปลดระวางอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้คือ Toyota revo 2.4 ตัว E p r u n n e r Gear Auto นะคะ เป็นรถปีโฉม 2020 นะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าโฉมหน้าหล่อนั่นเองนะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ มีหลังคาแคลิบอยใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 9,300 บาทเท่านั้นนะคะ มาอยู่ที่ 150,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ การันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ พี่ๆคนไหนกำลังมองหากระบะ4ประตูไว้ใช้งานนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมานะ ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่ร้านนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศนะคะ ส่งรถสไลด์ฟรี 100 กิโลแลกกันไปเลยนะคะพี่ๆสำหรับที่ร้านของเรานะคะ มีตรวจมาตรฐานโครงสร้างของตัวรถนะคะ ให้ 215 รายการจากบริษัทชิกนะคะ ที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมันนะ มีผลการตรวจให้ดูด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้รถนะคะ ที่ย้อมแมวมาขายอย่างแน่นอนนะคะ ของเราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้น คันไหนไม่มีวารันตีศูนย์แล้วนะคะ ทางร้านแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตั๊กพาดูโครงสร้างบอดี้ของเจ้ารีโวนะคะ ตัวนี้กันนะว่าสปอนเมนอาร์คเดิมไหมนะคะ เสาหลักเสา A เสา B เสา C นะคะ มีตรงไหนนะคะ ที่แกะหรือว่าชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่านะสำหรับโฉมหน้านี้นะคะเขาเรียกว่าโฉมหน้าหล่อนะคะ ในส่วนของตัว E p r u n n e r คันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของโคมไฟหน้าตัวนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector หลอดไส้ฮาโลเจนนะ โคมแท้โคมเดิมจากศูนย์นะคะ ตัวนี้ใสๆเลยไม่มีร่องรอยนะคะ รอยแตกรอยร้าวนะ รอยเหลืองนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีนะคะล็อตนี้นะคะไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 130,000 กิโลเมตรนะคะ เข้ามาทั้งหมด 6 หรือ 7 คันประมาณนี้ ราคาไล่กันหมดเลยนะคะ 549,000 บาทนะ เป็นรถหน่วยงานที่ใส่หลังคาแครี่บอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะ กระจกด้านข้างนะคะ ได้เป็นพับปรับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยที่ตัวข้างกระจกนะคะ กระจกด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง part เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นของ Toyota มานะ ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ บานคู่หน้าเป็นกันขโมยแบบ auto alarm มาให้แล้วครบนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ จะมีตัวบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตักบอกเลยใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ไม่อยากไปใส่หลังคาเอง ต้องไปดำเนินเรื่องเอง ที่นี่คือได้สภาพนี้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับเหมาหรือว่าจะเป็นค้าขายนะ ไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ในส่วนของล้อแม็กก็เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ รถหน่วยงานจะไม่มีปรับเปลี่ยนแปลงอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะล้อแม็กขนาดขอบ 17 นิ้วนะ ช่วงล่างของเขานะคะ เป็นดิสเบรกที่ด้านหน้านะคะ ช่วงล่างด้านท้ายเป็นแบบแหนบนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม minor change นะคะ ช่วงล่างทำมาให้ smooth กว่าเดิมกว่าโฉมเดิมนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ราคาลดลงมาจากป้ายแดงเนี่ย300,000กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้โฉมนี้นะคะ body ภายในของเขาคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ รอปรับสภาพนะ ให้ดูเลยนะคะว่าสภาพแรกรับเข้านะคะว่าเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มีแบบเอาไปเก็บให้เนียบให้อะไรนะคะถ่ายให้เห็นเรียวๆกันแบบนี้นะคะแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มีที่หัวเข่าอีกหนึ่งใบนะคะ เป็น 3 ตำแหน่งนะคะคันนี้เป็นรถพร้อมใช้งานรายได้ 18,000 บาท ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ หรือมีประวัติเครดิตดี สามารถทำสัญญาขออนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวทางร้านสปาเก็บรายละเอียดนะคะทำความสะอาดให้พร้อมใช้งานเหมือนรถใหม่กันเลยทีเดียวนะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 065 916 9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะพี่ๆอ่ะพาดูในส่วนของตัวหัวน็อต หัวน็อตไม่มีขยับคันไขนะคะ หัวน็อตเดิมสีเดิมจากโรงงานนะ ถ่ายให้ดูกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตรวจสภาพโครงสร้างให้ด้วยนะคะ แผงประตูไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะคะ ถ่ายให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยเพื่อพี่ๆนะคะ ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่ร้านนะคะ ในส่วนของตัว E คันนี้นะคะ เดี๋ยวตักพาดูโครงสร้างกันนะคะอันนี้แผงประตูของเขานะ เป็นแผงประตูสีดำนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะ มียางซับเสียงมาให้นะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิม สปอนเม็ดอาร์คมีให้เห็นชัดเจนแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวพาดูโครงสร้างเสาบีกันนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะ เบาะแน่นๆตึงๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาด เบาะเขาตรงนี้สามารถดึงขึ้นได้นะคะพี่ๆ เนี่ยดึงขึ้นแล้วนะคะพอดีมันแน่นดึงขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมีเก็บแม่ลงแม่แรงอยู่ในนี้นะคะเก็บแม่แรงให้อยู่ในนี้เลยนะให้ดูเลยหัวน็อตไม่มีขยับคันไขนะคะใครกำลังมองหากระบะ4ประตูเกียร์ออโต้นะคะยกสูงไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์นะคะลูกค้าประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะรถเพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะอาจจะมีคราบเลอะฝุ่นบ้างเลอะดินบ้างเลอะโคลนบ้างนะคะตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะให้ดูนะคันนี้นะใส่กระบะ liner นะคะแล้วก็ใส่หลังคาแครี่บอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้ไม่มีชำรุดนะคะสามารถใช้งานต่อได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะด้านท้ายของเขานะคะไฟท้ายนะคะเป็นแบบไฟทับทิมโคมเดิมนะคะไม่มีร่องรอยการแตกการหักนะคะบอดี้เดิมจากศูนย์นะคะมีกันชนมาให้นะคะด้านหลังนะได้ทะเบียนนี้กันไปเลยนะคะ9กไก่มม้า2433กรุงเทพมหานครนะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะไฟท้ายแบบทับทิมนะคะเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนนะคะตัว หลังคาแคลบอยเนี่ยมีไฟเบรกดวงที่3มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะด้านในของเขาก็กระบะพร้อมใช้งานนะไม่มีชำรุดอะไรใดๆนะคะให้ดูนี่นะคะ กระบะนะคะ liner ด้านหลังพร้อมใช้งานหลังคาแครี่บอยพร้อมใช้งานนะคะการันตีโครงสร้างตัวถังให้เดิมเลยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 549,000 รถปี 2020 ตัวนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะช่วงล่างของเขาเป็นแหนบนะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมนะคะตรงนี้ ยางอะไหล่มีมาให้พร้อมนะคะใครที่กำลังมองหากระบะนะคะไว้ใช้งานไว้ไปค้าขายไว้ไปรับเหมานะคะคันนี้บอกเลยถือว่าตอบโจทย์นะคะรับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมทุกคันดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้นสำหรับคันนี้กระบะ4ประตูใช้เรทดอกเบี้ยเดียวนะคะกับตัวรถเก๋งเลยนะใช้เรทดอกเบี้ยเดียวกับตัวรถเก๋งเลยนะคะโครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมนะคะแผงประตูด้านข้างนะคะคุมโทนด้วยสีดำซีลด้านข้างซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะจิกให้ดูตรงนี้ จิกให้ดูเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจิกให้ดูเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะซีลเดิมตะเข็บเดิมจะมีความยืดหยุ่นไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะคะตัวนี้ตัวล็อกเด็กมีมาให้พร้อมนะคะสำหรับคันนี้นะ revo 2.4 ตัว e prerunner เกียร์ออโต้ของเรานะคะในส่วนของแผงประตูนะตัวนี้นะคะกระจกปรับออโต้ที่ฝั่งคนขับนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้าได้จากตรงนี้นะคะคอนโซลด้านหน้านะพวงมาลัยหนังไม่มีหลุดไม่มีลอกนะคะเดิมๆสตาร์ทชึ่งทีเดียวติดเลยนะคะถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะมีที่หัวเข่าอีกหนึ่งตำแหน่งนะคอนโซลตรงกลางนะคะวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยเป็นเกียร์ออโต้นะคะมีโหมด Eco Mode Power Mode มีมาให้ครบกระจกเดิมแท้รอบคันรับประกันโครงสร้างให้เดิมนะคะตัวนี้เสา B นะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะ ตัวนี้เป็นปลอกการเติมลมยางนะคะ บอดี้ต่างๆเดิมนะคะ สีเดิมจากศูนย์นะคะ จะเป็นการชุบสีจุ่มสีทั้งคันนะคะ ไม่ใช่การพ่นสีนะ ให้ดูตัวบอดี้โครงสร้างเดิมเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.4 นะคะ 150 แรงม้าเป็นตัวดีเซลนะคะบอดี้โครงสร้างต่างๆ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ่ายไมล์ให้ดูกันนะคะ ไมล์ของเขาอันนี้150,000นะคะ150,000นะ150,000พอดีไมล์มันไม่ขึ้นนะ แต่ตัวนี้เป็นไมล์150,000นะคะ ออกห้างป้ายแดงคันนี้นี่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 700,000กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะคะ 700,000กว่า 700,000เกือบ800,000นะคันนี้นะคะ 700,000ปลายนะ ถือว่าได้คันนี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ เดี๋ยวตั๊กพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องให้เห็นกันนะ ให้พี่ๆดูเลยนะคะว่ารถเข้าศูนย์ตลอดนะ ตัวเครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะคะสำหรับตรงนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 4 สูบ 150 แรงม้านะคะ เครื่อง 2004 นั่นเองนะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมนะคะ นี่แผ่นเพจเดิมจากโรงงานอยู่ครบสติกเกอร์มอกอยู่ให้ครบนะคะ หัวน็อตด้านในหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับขันไขนะ ฝากระโปรงของเขานะคะ สีเดิมสีเดียวกันทั้งหมดเลย แผ่นกันความร้อนอยู่ให้ครบนะคะ ช่องระบายอากาศกลมมนแบบนี้ค่ะให้เห็นกันเลยนะ ตัวรถนะคะไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนฝากระโปรงมา ไม่เคยมีชนหนักนะคะ ต้องดึงนะคะ ต้องออกทำสีใหม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ดูตรวจสอบโครงสร้างบอดี้เดิมนะคะปั๊ม ABS มีมาให้ครบนะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะ ตัวบล็อกไฟไม่เคยมีเปลี่ยนมานะคะ ตีแบรนด์ตีโค้ดยี่ห้อนี้เลยไทโคอิโตะนะคะ แบรนด์โตโยต้าใช้ตัวยี่ห้อนี้นะคะ ตัวบล็อกไฟนะ ในส่วนของคันด้านหน้าของเขานะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะ ใครที่สนใจคันนี้รีบติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 0659169359 ตอนนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 7 คันนะคะ ไมล์ก็ลดหลั่นกันไปนะคะ หากไม่ชอบอันนี้ไมล์เยอะไป มีอีกคันที่ประมาณไมล์130,000นะคะ ราคาเท่ากันเลย 549,000 เป็นรถโฉมปี 2020 นะคะยกรถโฉมปี 2020 นะ สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่จะซื้อเอาไปใช้ไว้ขนของนะคะ วิ่งงานค้าขายนะคะตักบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ยิ่งเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็คือขับได้ทั้งหมดเลยนะสำหรับคันนี้ขอย้ำกันอีกหนึ่งครั้งกับ Toyota revo 2.4 ตัว E prerunner คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ รถปี 2020 เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ไมล์150,000 กิโลเมตร กับราคาตั้งขาย 549,000 บาทนะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียง 9,300 เท่านั้นสนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนที่รีโว4ประตูคันนี้ สวัสดีค่ะ